Extra Wash Concentrate Multi Purpose Cleaner ผลิตภัณฑ์ขจัดคราบอเนกประสงค์ครับ ใช้ทำความสะอาดได้กับหลายๆ อย่างครับ เหมาะสำหรับพื้นผิวต่างๆ เช่น เฟอร์นิเจอร์ ท็อปครัวกระเบื้อง เตาประกอบอาหาร พื้นหน้าต่าง แก้ว บานกระจก เป็นต้นนะครับ ขจัดคราบสิ่งสกปรก ฝุ่น และความมันบนพื้นผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ให้กลิ่นหอม สะอาด สามารถใช้ได้ทุกวัน ปริมาตรสุทธินะครับ 1,000 มิลลิลิตรครับ
ขอบคุณนะคะแอคตาวอชน้ำยาอเนกประสงค์ที่ทำให้แม่บ้านอย่างดิฉันทำงานได้สะดวกขึ้น
ไหนไหนไหนทำอะไรกันบ้าง ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ เช็ดราวบันไดค่ะ
ไหนสะอาดไหม โอ้สะอาดนี่ใช้อะไรอ่ะ
อ๋อ ตัวนี้เลยค่ะแอสตาวอชน้ำยาอเนกประสงค์ของบริษัทสุเรียนค่ะ
ไหนก็ดูหน่อย หอมนะ Extra Wash Concentrate Multi Purpose Cleaner โอ้โห ใช้นานหรือยัง
ใช้ตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัทเลยค่ะ
และเช็ดที่ไหนได้บ้าง
ก็ไม่ว่าจะเป็นตู้โชว์โต๊ะทำงานหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ภายในบ้านในออฟฟิศนะคะ ใช้ได้หมดเลยค่ะ
โอ้
รับรองสะอาดเชื้อแบคทีเรียกระจายเลยค่ะ
อย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
รู้สึกว่าจะหอมด้วยนะ
หอมค่ะ
ไหนขอดมหน่อยสิ หอมจริงๆอ่ะกลิ่นหอมสบายๆ Extra Wash Concentrate Multi Purpose ของซูเลียน
ดีจริงๆนะคะ
เป้าหมายของเรานะ คือทำความสะอาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ผมขอเอาไปก่อนเลยนะ
ค่ะ
<laughs> ซูเลียน Extra Wash Concentrate Multi Purpose Cleaner ผมอยากจะบอกนะครับถ้าไม่ดีไม่บอกต่อจริงๆนะครับ น้ำยาอเนกประสงค์ครับ by ซูเลียน